ค่ะสำหรับการใช้งานเด็กโตนะคะ ก็คือที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 15 กิโลกรัมขึ้นไป เราไม่ต้องใช้ Impact Shield นะคะ เพียงแค่ให้น้องนั่งนะคะ ในส่วนของตำแหน่ง แล้วก็ปรับส่วนของที่กันกระแทกในตำแหน่งศีรษะ แล้วก็ช่วงไหล่ ให้ห่างจากไหล่ของน้องประมาณ 5 เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะที่น้องนั่งในตำแหน่งเบาะนิรภัยแล้ว แล้วก็ทำการดึงสายเข็มขัดนิรภัยรถยนต์ออกมาให้สุดนะคะ แล้วก็ใช้สายล่างพาดตรงตำแหน่ง KSA นะคะ พาดบนตักของน้อง แล้วก็ทำการล็อกในตำแหน่งของเข็มขัดนิรภัยนะคะ ค่ะ เมื่อล็อกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำการคืนเข็มขัดนิรภัยรถยนต์นะคะ แล้วก็ปรับสายให้ตรงแล้วก็กระชับค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ มาดูการใช้งานการติดตั้ง ISOFIX นะคะ ก็คือตำแหน่งสีเทาตรงนี้ค่ะ เปิดฟังก์ชันการใช้งานปุ๊บ ISOFIX ก็พุ่งออกมา พร้อมที่จะให้ติดตั้งกับตำแหน่งของรถยนต์ แล้วเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมี indicator ค่ะ เป็นสีเขียวนี้แสดงถึงว่าติดตั้งอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการจัดเก็บและถอนการติดตั้ง ISOFIX นะคะ เราเพียงแค่เลื่อนในตำแหน่งของปุ่มสีดำค่ะ ISOFIX ก็จะคลายล็อกหลังจากนั้นก็ดึงออกมานะคะ แล้วก็ทำการจัดเก็บ ISOFIX โดยการที่กดตรงปุ่มตำแหน่งสีเทาข้างหน้า แล้วก็ดึงเชือกในแนวราบ เพียงเท่านี้ก็จัดเก็บระบบ ISOFIX เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการใช้งานของคาร์ซีทนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เด็กเล็กค่ะ น้ำหนักประมาณ 9 กิโล จนถึงเด็กโตนะคะ น้ำหนักประมาณ 36 กิโล ออกแบบมาเพื่อที่จะรองรับการเจริญเติบโตของน้องในแต่ละช่วงวัย ซึ่งสามารถที่จะปรับระดับได้นะคะ ตั้งแต่ระดับต่ำสุดนะคะ จนถึงระดับสูงสุดของการใช้งาน การปรับระดับทำได้โดยใช้มือนะคะ คลิกแล้วก็ง้างในตำแหน่งที่กำหนดนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ดังนี้นะคะ ให้ความสูงของระดับศีรษะสูงจากไหล่ของน้องเพียง 5 เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าหากต้องการลดระดับนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกันก็คือง้าง แล้วก็ดันลงจนถึงระดับต่ำสุดค่ะ ในการติดตั้งเบาะนิรภัยกับรถยนต์นะคะ เราจะทำการสอดสายเข็มขัดนิรภัยของรถยนต์ไปในตำแหน่งที่กำหนดตรงนี้ โดยการที่กดลงก่อนนะคะ แล้วก็สอดสายเข้าไปให้ลึกสุด ซึ่งจะมีเขี้ยวที่ทำการล็อกอยู่ หลังจากนั้นก็ปล่อย ตัวนี้จะเป็นระบบ safety เพื่อไม่ให้สายเข็มขัดนิรภัยรถยนต์หลุดออกมา แต่ถ้าหากต้องการที่จะถอนการติดตั้งเบาะนิรภัยสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็ทำการกด ลงแล้วก็ดึงออกมา ในเช่นนี้ค่ะ